สวัสดีครับ วันนี้ Thaiload ดอท คอม จะมารีวิวหรือเปล่า ไม่ใช่รีวิว ไม่เชิงรีวิวครับ แกะกล่องไหมก็ไม่ใช่กล่อง เป็นซองกันน้ำครับสำหรับ คนที่ชอบว่ายน้ำลองไปเล่นน้ำอย่างผมเนี่ย ไปเล่นน้ำกับลูกบ่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพก็แล้วแต่ ลูกชอบว่ายน้ำเลยยิ่งอากาศร้อนๆเนี่ย ว่ายน้ำเป็นกีฬาที่มันเย็นดีเหมือนกันนะ แล้วก็ในระหว่างว่ายน้ำอ่ะส่วนใหญ่เราก็อาจจะบางจังหวะก็อยากจะถ่ายรูป นะหรือบางทีก็อาจจะต้องใช้โทรศัพท์มือถือบ้างในบางครั้ง นะครับ ก็เลยลองหาตัวนี้มานะครับ ก็คือเป็นซองกันน้ำใส่ใส่โทรศัพท์เข้าไปในซองนี้ครับ แล้วก็ซีลไว้อย่างดี แต่ผมอ่ะโอเครู้แหละว่ามันกันน้ำได้ แต่อยากจะลองเรื่องการทัช การแตะการอะไรเงี้ยมันจะเพี้ยนมากไหมไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราลองมาแกะซองกันดูครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะ ซองกันดูนะครับ ก็เนี่ยแกะเข้ามาปึ๊บ มันก็จะเป็นซองอย่างนี้ครับ โอเค อ่ะ ก่อนอื่นเราอาจจะต้องอ่าน อ่านรอบซองเขานิดนึงนะครับ ว่าเขามีอะไรบ้าง ก็มีบอกครับว่า เอ่อ โอ้ ตัวเล็กมากเลยเนี่ย สามารถป้องกันน้ำได้นะครับ แล้วก็วิธีการเปิดอาจจะต้องเรียนรู้มันนิดนึงนะครับ วิธีการเปิดเนี่ยมันจะมีเปิดทั้งข้างก่อน แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ม้วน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 นะครับ ก็ ขนาดก็น่าจะใช้กับโทรศัพท์มือถือทั่วไปนะครับ วัสดุเป็น ที พี ยู กับ เอ บี เอส เอ บี เอส นี่ใช่เบรกไหม ไม่น่าใช่เนาะ นะครับ อืม ดูรูปร่างหน้าตาก็ประมาณนี้ครับจากซอง อ่ะ มาดูของจริงกันครับ ของจริงก็เป็นอันนี้ครับ อันนี้ครับ นี่เป็นซองมันนะครับ นี่ อันนี้สำคัญมากเลย ตอนแรกผม เอามาดูแล้วเนี่ย ผมอ่าน โอ้ มันเขียนว่าอย่างนี้ครับ มันเขียนว่า ไอ พี เอ็กซ์ แปด level เลยนะครับ สามารถ เอ่อ กันน้ำได้ถึง สี่สิบ เมตร สี่สิบ เมตรเลย โอ้โห นะครับ มี ห้า layer สำหรับในการป้องกัน นะครับ แล้วก็สามารถถ่ายรูปได้ระดับละเอียดสูง เอช ดี เลยนะครับ แล้วก็ touch screen เนี่ยได้ดีมาก นะครับ แล้วก็เรา skin friendly ด้วย ไม่ ไม่ ก็เรียกว่าเป็นดีต่อผิวเราด้วยนะครับ ใช้ ที พี ยู มาตรฐาน ที พี ยู High Quality เลยนะครับ เนี่ยวิธีการคือมันอาจจะต้องบิด ยกอะไรนิดนึงแล้วค่อยใส่ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ นี่คือคู่มือคู่มือของเขานะครับ ผมลองใช้กับโทรศัพท์หลายๆรุ่นแล้วก็ใช้ได้ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองตัว iPhone เอส อี ตัวนี้ดูก่อน อ่ะ วิธีการใช้งานมันนะครับ อันนี้เป็นสีดำ นี้เป็นสายคล้องมันนะครับ สายคล้องก็ค่อนข้างโอเคแหละ แข็งแรง แล้วตัวนี้เป็นตัวยึดนะครับ ว่า จะ เอ่อ ใหญ่มากแค่ไหนฮะ แล้วตรงนี้ก็คือเป็นวัสดุนะครับ วิธีการมันเนี่ย เอ่อ เราต้องดูมันจะมีอยู่ด้านหนึ่งครับ ที่มันมี ขีดขีดอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมอีกด้านจะไม่มี ไอ้ด้านที่มีขีดขีดนี่แหละ เราจะเปิดจากด้านนี้นะครับ อ่า ลองเปิดดูนะครับ เปิดยังไงล่ะเนี่ย บิดไหม หรือยังไง เดี๋ยวลองปิดเปิดดูนะครับ ปึ๊บ อ๋อ บิดอย่างนี้ครับ รู้ละ รู้ละ บิดอย่างนี้ขึ้น บิ บิขึ้น ดันขึ้น ปึ๊บ นิดเดียวแล้วก็ออกมานะครับ แล้วก็เอาอันนี้ออก อ่า ซองนี้อ๋อ มันจะมี มี คล้ายๆซิปล็อก เป็น เป็นแป๊ะแป๊ะด้วยนะ สำหรับกันน้ำได้ อ่า เดี๋ยวจะลองใส่โทรศัพท์มือถือเข้าไปดูนะครับ อาจจะมีเสียงดังบ้างเพราะลูกเล่นอยู่แถวข้างๆนี่นะครับ ต้องขออภัย ท่านผู้ชมด้วยนะครับ นี่ใส่โทรศัพท์เข้าไป อันนี้ เอส อี ไซส์มันจะเล็กนิดนึง อ่า เวลาใส่เสร็จปุ๊บ แล้วก็ ปิด ปิดให้เรียบร้อยนะครับ ปิดเรียบร้อยแล้วเราก็พับ พับ พับประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็ นี่ครับ ใส่ลงไป นี่ฮะ ใส่ลงไปครับผม เสร็จแล้วเราก็มันจะมี จะมีอยู่ด้านหนึ่งที่มันมีขีดด้านล่างนะครับ โอ้โอ นี่กล้องเลื่อนนี่คือลูก อันนี้ยังไม่แน่นนะครับ ต้องปิดปักอย่างเงี้ยให้แน่น เท่านี้เองครับ เดี๋ยวผมลองดูซิ ทัชสกรีนได้ไหมเนี่ย เออ เดี๋ยวผมลองกดรหัสดูก่อนนะ โอเค มาแล้ว ก็ใช้งานได้นะ เดี๋ยวลองโทรศัพท์ เอ้ย ลองเป็นกล้องถ่ายรูปดูนะ ได้ไหม ปึ๊บ โอเค ถ่ายออกมือไปบัง ลองดูนะว่าจะถ่ายสำเร็จไหม เออ ถ่ายได้อยู่นะ เดี๋ยวซูมที่ซูม เฮ้ย ซูมได้เว้ย ซูมได้นะครับ เออ ก็โอเคนะ ทัชสกรีนใช้ได้ดีเลยทีเดียว นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวลอง ลองไปลุยน้ำดีไหม เอาเครื่องนี้ไหม ผมว่าเดี๋ยวผมจะลองอีกเครื่องหนึ่งนะ ไปลุยน้ำ เดี๋ยวเราจะลองลุยน้ำจริงนะครับ แต่ว่าเนื่องจาก iPhone เครื่องของผมเนี่ยมันใช้ได้แหละ แต่เป็นเครื่องที่ค่อนข้างสำคัญ เลยไม่อยากเสี่ยง เดี๋ยวเอา Mi Mix สองนะครับ ตัวเก่า ซึ่งก็ยังน่าจะพอใช้งานได้นะครับ ใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวเราลองเทสดูนะครับ ใส่ลงไปปึ๊บ เขาบอกว่าส่วนใหญ่จะให้อย่างเงี้ยนะครับ ให้ให้ให้คว่ำหน้าลงให้หัวอยู่ด้านล่างนะครับ เพราะเวลานั้นใช้งานจะได้อย่างนี้ได้อ๋ออย่างนี้นะครับ แล้วเราเสร็จปุ๊บเราม้วน นะครับม้วนเสร็จแล้วเราก็ ใส่นี่ลงไปนะครับ ปึ๊บ มันจะมีบากด้านล่างอยู่ ลงไปปึ๊บล็อก แน่นแล้วนะครับแล้วเราก็ บากด้านล่างลงไป โอเคอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองไปถ่ายลองลองจุ่มน้ำดูแล้วก็อาจจะลองถ่ายดูนะครับ โอเคครับก็อันนี้เป็นถุงกันน้ำนะครับผมแพ็คเรียบร้อยแล้ว นะครับเฮ้ย เปิดติดไหมเปิดติดอยู่นะโทรศัพท์ผมเปิดติดอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองอันนี้เนื่องจากว่าไม่ได้ไปสระว่ายน้ำจริงเนาะเกรงใจเขาก็เดี๋ยวจะลองอันนี้เอาลงน้ำตรงนี้แหละเป็นกระมังอาบน้ำเด็ก กดลงไปเลยตอนนี้อยู่ในน้ำแล้วเนาะเฮ้ย เฮ้ยเข้าได้หลายอย่างเลยเนี่ย เฮ้ยมันมันมันไปละมือไปโดนนะมือไปโดน อ่าเดี๋ยวผมจะลอง แบบมือไปโดนอะไรก็ได้เลยนี่หว่าอย่างเงี้ย เนี่ยมือโดนหลายอย่างนะ ปึ๊บปึ๊บ ถ่ายรูปได้ไหม ไปถ่ายรูปใต้น้ำ น่าจะได้อยู่นะ อ่าเดี๋ยวนะ เอาเป็นวิดีโอแล้วกันเนาะวิดีโอเดี๋ยวจะลองเอาคลิปที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยมาลองดูซึ้งบึงบึงโอเคนี่อยู่บนน้ำเอา ต้องระวังมือไปโดนบ่อยง่าย อ่าถ่ายวิดีโอแล้วนะ ก็ลงไปใต้น้ำดึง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  ก็น่าจะกันน้ำได้ในระดับโอเคเลยนะ แต่ว่าไม่ได้ไปลองที่สระจริงนะครับ พอลองในน้ำกดลงไปในน้ำมันก็พอใช้ได้แหละ ปึ๊บ stop ก่อน โอเค นะครับ ก็ถือว่ากันน้ำได้เลยนะ นะครับถือว่าโอเคแล้วก็เซ็นเซอร์ก็พอใช้ได้ในการ touch screen อะไรต่างๆก็สะดวกดีนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าพอเลนส์เป็นอย่างเงี้ย แล้วมันโดนพลาสติกเนี่ยมันก็อาจจะมีผมว่ามันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก นะดูนะเดี๋ยวดูภาพก็เดี๋ยวผมลองถ่าย เนี่ยนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเอาไฟล์ลองเปิดให้ดูนะครับว่ามันยังไงแค่ไหนนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อน กับการรีวิวซองกันน้ำสำหรับโทรศัพท์มือถือครับขอบคุณครับ อ่าถ่ายวิดีโอแล้วนะ ก็ลงไปใต้น้ำอย่างนี้เลย ก็น่าจะกันน้ำได้ในระดับ แต่ว่าไม่ได้ไปลองที่สระจริงนะครับ ไปลองในน้ำกดในน้ำมันก็พอใช้ได้แหละ โอเค
คอมเปิดไม่ติด เมลก็ไม่ออก ปริ้นไม่ได้อะ
เน็ตไม่มา เครื่องช้า ไวรัสกิน
<laughs> ปัญหาแบบนี้ให้ทีมงานมืออาชีพดูแลคุณดีไหมครับ ด้วยแนวคิดเรื่องไอทีขององค์กรใหญ่มาแบ่งปันให้ท่าน ตั้งใจใส่ใจในทุกเรื่อง ดูแลระบบคอมพิวเตอร์ตั้งแต่องค์กร สอง เครื่อง จนถึง ห้าร้อย เครื่อง แก้ปัญหาต่างๆ ที่พบบ่อยในองค์กร เรายินดีช่วยคุณ เข้ามาหาเราได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เรื่อง ไอ ที มีปัญหาปรึกษาเรา ดับเบิลยู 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 ดอท Thaiload ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช อีกหนึ่งบริการของบริษัท Thaiload ดอท คอม